ครับ
ไปหน่วยแพทย์หน่วยแพทย์
วิ่งดูหน่อยนิ่งแล้ว
พี่ปอสวัสดี
มันต้องปั๊มอ่ะถ้าไม่ปั๊มเนี่ยเขาก็หยุดอ่ะ
เมื่อกี้ปั๊มมาแล้วเขาก็ขึ้นมาพี่
วัดไม่ได้ เขามีโรคประจำตัวไหมฮะ
มีทั้งหัวใจทั้งเบาหวาน
เบาหวานหัวใจอะไร หายใจอยู่แต่ช้า แต่หายใจช้า
ไม่หาย
หายใจอยู่แต่หายใจช้าอยู่
ไม่ขึ้นเลย ยังไม่ขึ้น
แอดวานซ์กำลังออก
มันต้องรถพยาบาลเนี่ย เอา
เสีย80 86เพิ่มเติมว10กรณีองค์รัก13วชิระแอดวานซ์ออกปะครับ
เองไปผ่านไปที่ร้านให้หน่อยดิว่าเอาไอ้คว้าหมดเลยผมเบสิก
วชิระ80 86
ผมกดหน้าอกครับถ้ากดไป
วชิระสอบถามครับแอดวานซ์ออกปะครับ
รับแจ้งออกแหวน
รับทราบครับช่วงนี้ผู้บัตรแก้ไขช่วงนี้
เอาหลบทางครับไปเลยครับ
อยู่ระหว่างให้การช่วยเหลือ ออกซิเจนเป็นเนื่องจากหมดสติ
แบบนี้ผมเขียนอยู่รางวัล25
รับทราบครับ
949
แอดวานซ์กำลังออกพี่
เดี๋ยวพี่ไปสั่งกรุงเทพก่อน
ได้
ถ้าไม่ขึ้นยังไงเดี๋ยว
ก่อนเขาอยู่กับพี่เบิร์ดนี่ไงอยู่องครักษ์เนี่ย
นะอย่ารถดีกว่าให้
นะอย่ารถหน่อยให้มอเตอร์ไซค์ไปหน่อย อาจารย์ นะอย่าเพิ่งแป๊บนึงมา
มา
เดี๋ยวทีละคันทีละคัน
ศูนย์วชิระจากคำเสน วชิระกล้วย3 2 0 0 1
เอามานะ มาเลยมาเลยมาเลย
สามเสนเดี๋ยวเราเสนแจ้งรอบแรง
ไปโดนโตมาเลยครับ
ช่วงนี้สถานที่เบียร์ ไปตามปกติ องครักษ์13องครักษ์13ใกล้นิยามสาลิน13หมายเลข วชิระ CPR นี้ครับ39คุณดรัญญา ครับจากจุดนี้ รถพยาบาลอยู่ระหว่าง25ที่เกิดเหตุเวลานี้เปลี่ยน ทราบ จำแจเนี่ยเข้ามาได้เปลี่ยน
ตั้งแต่แก
7 23 4ย่านเปลี่ยน
ถอยหลังรถมาทำอะไรไม่รู้
ครับ 2 7 23 4ย่าน
23 4ย่านแล้วพี่
23 4ย่าน
อยู่แล้วเขาก็นิ่งแต่ยังไม่นิ่งนะตอนนั้นน่ะเขาก็งาบ
แย่นะ
ไม่ต้อง
ต้องช่วยอย่างนี้นะ
ดูแผลให้หน่อยดูแผลให้หน่อย
ไม่งั้นแย่
ดูแผลหน่อย
แย่
ไม่ขึ้นเลย
ค่อยๆลูกค่อยๆ
ค่อยไป
จับขาเขาตรงๆให้หน่อยได้ไหม
เอาเร็วระวัง
ค่อยๆ
ค่อยๆไป
แผลขึ้นไหมพี่แผลหน่อยดิที่หนีบนิ้วอ่ะปั๊มมาขึ้นไหม ขึ้นตัวเลขไหม
ไม่มีขึ้นเลยพี่ ไม่มีเลขขึ้นเลย
เอาละ เอ็งลองเปลี่ยนนิ้วให้พี่หน่อย
เอานิ้วไหนพี่
นิ้วไหนก็ได้พี่นิ้วชี้
ลองของผมไหม
มียากไหมเอ่ย แพ้เองได้ปะ
มาป่ะพี่
มาปะ
มีถุงมือหัว
หลังรถผมด้วยหลังรถผมด้วย
ค่อยๆมาลูกค่อยๆไปค่อยๆไป ตามมาตามมา
ถ้ามา
ตามมาตามมาค่อยๆไป
มาไหม
ไปค่อยๆไป
นี่อีกอันนึงอ่ะ
ซอยอ่ะ
พี่ดู
ศิระ8486
ดูแผลผมแป๊บนึง
เข้ามาซอยองครักษ์13ครับตรงยาวเข้ามาเลยสุดซอย
นี่มันโค้งตายเฮียบอกโค้งตายเฮีย
โค้งซอยเฮีย เพราะว่าเขาไปอนุบาลสาลินไงมันอยู่ตรงนู้นอ่ะ
อ๋อเขาเลยเขาหลุดเข้าไปข้างในอ๋อมันหลุดเข้าไปข้างในหลุดเข้าไปสาลินนู่น
ใช่เมื่อกี้เขาแจ้งมาองค์ละ13
ก็บอกว่าองค์รักษ์
ไม่
โค้งตายเฮีย
วชิระเขาบอกอนุบาลสาลินไงก็เลยเข้าไปนู่นแล้ว
อ๋อ ค่อยๆไปค่อยๆไป
พี่คะอันนี้รถโรงพยาบาลเขากำลังมาค่ะเขาจะคุยกับพี่ที่เป็นกู้ภัย
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลค่ะเอราวัณนะตอนนี้รถจากโรงพยาบาลวชิระไปแล้วค่ะปั๊มหัวใจอยู่ใช่ไหมคะตอนนี้
ใช่ครับตอนนี้มีของป่อเต็กตึ๊งปั๊มหมดครับ
โอเคค่ะรถจากโรงพยาบาลวชิระไปแล้วนะคะ
ได้ครับได้ครับ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ตรงนี้27 ว10โรงเรียนสาลินแล้วเปลี่ยน
ยกเซตขึ้นมาพวกนี้
ไม่ว15เปลี่ยน
ชนะ80 86
พี่ออกไปรับคนนึง
เกต
ชนะ80 86เดี๋ยวออกไปรับ
เมือง
ชนะ80 86
86
เดี๋ยวออกไปรับรถให้ครับ
27 27แล้วถือกันที่กระโดดออกมารับ 9
ครับครับ อะไร หมดสติ CPR อยู่ตอนนี้
เขาเป็นไร
มีโรคประจำตัวแล้ววูบหมดสติ CPR อยู่ครับ
Asystole ปั๊มต่อเลย
เอาแว่นออกให้ผมหน่อย
พี่ต๊อก
เตรียมเปิดเส้นหน่อยนะ
ฮะไว้ที่รถนะพี่
ในกระเป๋าครับ
อันนี้
น่าจะอยู่ในตัวเขาพี่บัตรเบิก
แล้วก็ตอบเป็นนะ
เขามีญาติไหมแถวนี้ ญาติมีไหมครับญาติคนเจ็บคนป่วย
ไม่ได้ญาติครับไม่มีญาติพี่เขาวิ่งไปทั่ว ไม่มีญาติ
งั้นพี่เข็ม
ปั๊มได้ไหม
เปลี่ยนได้นะ
ปั๊มได้เปล่า
ได้
มา
เคแอมถังออกเ
สามเอาลง
เฮ้ยใครไปเอา mechanical CPR ในรถ
อะไรพี่
กระเป๋าสีแดง mechanical CPR พี่ฝากปั๊มไปก่อนนะ
ครับผมได้ครับ
มีญาติไหมคะของคนนี้
ไม่มีญาติไม่มีญาติพี่
ไอวีได้
พี่ด็อกไอ้นี่ไปเลยเปิดเส้นไปเลยแล้วเดี๋ยวต่อไอวี
เขาผมอยู่วิวินเนี่ยนะเขาถอยหลังถอยรถมาจากที่ร้านแล้วก็ล้มไปเลย ถอยเขามาทำกันที่ร้านนี้แต่ถอยออกมาแล้วก็ล้มไปเลยพี่ล้มไปที่แรก
มีโรคประจำตัวอะไรบ้างรู้ไหม
แอมบูพร้อมแล้วมาเลย
ใครมีเพื่อนใครรู้จักเขาบ้าง
ผมก็เคยรู้จักเขาครับ
ที่กระเป๋าแดงเนี่ย
เขามีโรคประจำตัวอะไรบ้าง
เขาตั้งเพื่อนเขาบอกมีหัวหวาน
พี่รบกวนออกซิเจนบนรถมาให้หน่อย
เพราะสมัยก่อนเขาเคยอยู่ตรงนี้แต่เขาออกจากตรงนี้
พี่ปั๊มไปนะอีก1 นาทีนะ
ได้ครับ
พี่รบกวน30แล้วก็บอกเขาเขาจะบีบ2ที
ได้ครับ
ขอบคุณมากค่ะ โอเคอีก30วิเขาประเมินนะ
โอ้ขอบคุณครับ
ตัวไอวี
30แล้วครับ
บีบ2
ไอวี 10 59นะ
ไหลดีไหมคะดูให้หน่อย
ไหลอยู่
โอเคแจ๋ว mechanical CPR มาเลย เตรียมมาเลยกล่อง IV อยู่ไหนอะพี่ต๊อก
30ครับ
เดี๋ยวเตรียมเลยนะเจน
เดี๋ยวนี่กำลังเตรียม
ไหลอยู่พี่
โอเค
ไหลได้อยู่ครับ
โอเคเปลี่ยน corner ได้จ้ะ asystole ปั๊มต่อเลยจ้ะเดี๋ยวรอบนี้ใส่แล้วพี่เข็มมา
แล้วก็ล้มแล้วก็ทีแรกผมนึกว่าเขาแบบ
วูบเองเลย
วูบไปเลยแล้วก็ไม่รู้กะ
พี่เข็ม
ไม่ชน
ไม่ ใจนี้ใจนี้ใส่เอาใส่ทางฝั่งนี้ ยัง detect ยังทีนี้พี่คนไข้ไปฝั่งนู้น ระวังแขนหลุดนะฮะอะดรีนาลีน แป๊บนึงนะพี่เข็มเอาไว้ขึ้นที่จักรแร้คนไข้
เอ้า
เอาไว้ขึ้นที่จักรแร้คนไข้ให้หน่อยฝั่งนู้น ได้ อันนี้ทับสายแป๊บนึงนะ ดันตัวไปนิดนึง
โอเค
ดันตัวไปนิดนึง
แต่ไม่ค่อยไหว
โอเควางเลย
ก่อนตอนนี้อยู่ แต่ก่อน
ต้องดึงคนเจ็บมาฝั่งนี้ใช่ไหมพี่ดึง
เลื่อนทาง
เลื่อนแล้ว
เครื่องให้หน่อยค่ะเครื่อง
ตรงกลาง
ด้วย ตามโค้ดอ่ะ
ดึงความเจนนี่หลุด ตรงร้านหมีอ่ะ
เจเมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ
วิ่งร้านตรงร้านหมีอ่ะ
เตรียมขึ้นย้าย
บอดเข้าทางไหนครับซ้ายหรือขวา
โอเค
บอดเข้าทางไหน ทางนี้เนาะ
ก็ได้ทางนี้ก็ได้
เจนได้หลุดให้เป็น10เนาะ
ได้หลุดให้เป็น5ได้หลุดให้เป็น6พุท5โอเคเดี๋ยวขอใครรบกวนเอาไปวางไว้ที่รถหน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับนะครับ
ขอบคุณมากค่ะ อะไรนะ ขอบคุณมากพี่ มา พร้อมกันนะคะ1
2 3
คิ้วให้แน่นนะคะอย่าให้หลุดเลย
อยู่นี่
โอเคไปยังนะ
นี่กำลัง
ยังไม่ได้ให้ใช่ไหมโอเค
อ่ะวางเลย ค่อยๆดึงผู้ป่วยไปนะคะ
ครับ
จับเอวจับไหล่ไปคิ้วอย่าให้หลุดเด็ดขาดโอเคเยี่ยม
เดี๋ยว เบียกดูเบลบนรถเลย
เอาวางขาเลยฮะ
ผมรอดมาสายน้ำเกลือโอเค
neck vein เอ็นกอดนะ neck vein เอ็นกอดด้านขวาพอดีดูเอาเอ็นไปนั่นแหละ
ได้
ไป save อ่ะ
เดินไม่ได้ขาเขานั่น
แล้วเขาไปเช็คคิวไปเลย
ยังมีเขาอยู่
เดินขึ้นไปไหม
เอาไปเลยพี่เดี๋ยวขอดูอ่ะให้เลย
ได้ให้เลยตอนนี้46แล้ว
คุณไปหาเท่าไว้เลย1 ml ไว้ มันจะได้1 มิลลิกรัมพอดี
อะโทรปีนนะคะ
ค่ะอะโทรปีน 10 21
10 2 1
ไม่งั้นก็ต้องช่วยกันยก
ใส่ผิดฝั่งวะ
ยกขึ้นมา
อย่างนั้นดีกว่าไวกว่าปะ
เอารถเข้ามา
เบลไม่เป็นไรเดี๋ยวขอรัดแค่เส้นเดียวก็ได้ตรงขา
ได้ครับได้
ยก
จับ
ยก
อย่าเพิ่งทุกคนต้องพร้อมกันก่อน
พร้อมนะเดี๋ยว
มาฝั่งนี้มาพร้อมกันนะ
1 2 3
ยก
ไป
เข้ามา
สุดยอดค่ะ
โอเค
ไป
ขอบคุณมากเลยนะ
เอาออกเลย ออกเลยก็ได้ เอาออกเลยก็ได้
ออกเลยนะ
ได้เดี๋ยวไปก่อน เดี๋ยวเจ๊ไป
ใส่หน้ารถ
ที่นั่ง
เอายาก
ครับผม
พี่จ๋าเดี๋ยวจะช่วยรับน้องมอนิเตอร์นิดนึงเดี๋ยวจะสลับด้านมอนิเตอร์ ช่วยรับมอนิเตอร์หน่อยไม่จะรับไปฝั่ง ใครก็ได้
ตรงโค้งไซเฮียไอองค์รักษ์13อ่ะ
เดี๋ยวสลับสาย
แล้วถังของพี่
ขึ้นรถเรียบร้อยแล้ว
อ๋ออันนี้ไม่เกี่ยวเนอะ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวของเขา
อ๋อครับ
น่าจะปล้น
<laughs>
อ๋อ เหนื่อยเลย
ดีนะผมผ่านมาเจอพอดี
โอ้โหนะปั๊มจะตาย
วชิระกู้ภัย342 001 01เปลี่ยน ยาเป็นผลนะครับช่วงนี้รถแอดวานซ์วชิระอยู่ระหว่างให้การเคลื่อนย้ายนะครับ ช่วงนี้ผู้ป่วยอยู่บนรถที่วชิระน่าจะวันที่15รอ รามา ทราบ จุดนี้ผู้ป่วยอยู่ระหว่าง บนรถ2 7อยู่ระหว่างให้การช่วยเหลือ 10 2 4
ศิระ80 86
80 86เปลี่ยน
ต้องเตือนเลิกวา10ที่เกิดเหตุเปลี่ยน
80 86 10ที่เกิดเหตุ เป็นกษัตริย์ผู้นายคนนี้วันที่ร่วม13